ได้อยู่บ่
ต้นแขนญาติยาเราลืม
แบ่งเดี๋ยวนี้
ให้ปู่ย่าได้ปลื้มหลานบ่ลืม
โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุภูสุคนนายฮ้อยอินดี้วิถีบ้านๆครับผม วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งพี่น้องเอ่ยนายฮ้อยและพาไปชมบรรยากาศลอยกระทงเขาวงสวยมากพี่น้อง เอาชมคลิปพี่น้องครับ
นะคะเพื่อที่จะขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็ปล่อยกระทงใหญ่ค่ะ แม่พี่น้องคะยะฟ้าวไปซิเลอร์เดอร์หลังจากที่พิธีเปิดเรียบร้อยแล้วจะเป็นการแสดงเรียบร้อยมืดแล้ว นะคะพอดึกๆมาเข้าละเป็นวงดนตรี อ่าเขาฮ้องว่าสมัยใหม่นะคะอาจจะเป็นหมอลำน้ำแน่นะหมอลำเผลอก็ได้แต่ขออย่างเดียวค่ะเมื่อนี้นะมัน น่ากินแล้วนะคะ มีว่าจะเป็นถุงพลาสติกหรือจอกพลาสติกหรือ ก็จะขึ้นบนเวทีนะคะ พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการนะคะ
วัน
ได้ดีเถอะนะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันละยี่สิบบาท ขอบคุณค่ะ แต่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 ว่าห้ามคือค่ะโอ้แม่ค้าสวยจังเลย ค่ะยี่สิบบาทค่ะ กระทงไม่หลงทางนะคะ คู่ลอยมีทุกไซส์ค่ะ คู่ลอยมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลางนะคะ
ปีนี้ปีนี้คนหลายอยู่ป่ะครู
ปีนี้น่ะเกินคาดค่ะไม่คิดว่าเพิ่นจะมา เพราะว่าที่อื่นงานใหญ่เนาะ พอมามาเห็นแล้วเอ้า แสดงว่าคนยังรักษาประเพณีวัฒนธรรมอยู่นะคะ
กระทงกระทงมันคู่ขายแบบไหนบ้างอันนี้ราคาเท่าไหร่บ้าง
กระทงมีไซส์ตั้งแต่ยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งแบบครอบครัวก็มีค่ะ
อ่า
แต่ไปหมดแล้วค่ะ มาแบบครอบครัว สวัสดีค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ยี่สิบค่ะ
ยอดขายไปเลยเลยครูกระทงปีนี้
ยอดขายปีนี้นะคะ เตรียมมาร้อยอัน ตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบกว่าอันค่ะ
อ๋อถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มาตรฐาน
อ่าโอเค
มีอันใหญ่มาอีก อันใหญ่อันละร้อย
เยอะป่ะครับ
ครับผมขายดีครับ
กระทงคนหลายเนาะปีนี้เนาะ
ครับผมคนหลายครับ
เออ
มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ งานประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีหนึ่งที่ถือเป็นมรดกตกทอดทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวไทยทุกหมู่เหล่า มาตั้งแต่โบราณกาลโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนี้ไว้ โดยจัดให้มีงานลอยกระทงหนึ่งเพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมประเพณีอันดีงามไว้ ได้แสดงออกถึงความสามารถ ความสามัคคีจากหน่วยงานราชการ สถานศึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการจัดงาน และพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรคณะกรรมการจัดงาน และพี่น้องชาวอำเภอเขาวงที่เคารพรักทุกท่าน เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของเทศบาลกุดสิมในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายกเทศมนตรี ทุกท่านคงทราบนะครับว่าประเพณีการลอยกระทงนั้น ไม่เฉพาะประเทศไทยหลายประเทศก็ได้ดำเนินการประเพณีการลอยกระทงนั้นมีความคิดเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการขอขมาพระแม่คงคา ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเราได้ดื่มกินอาบใช้ทำสิ่งสกปรกทำสิ่งไม่ดีลงกับแม่พระคงคา เพราะฉะนั้นในหนึ่งปีเนี่ยเราก็ต้องมีการขอขมาลาโทษพระแม่คงคา
แพนะคะ เพื่อที่จะขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็ปล่อยกระทงใหญ่ค่ะ
เป็นแนวเลยพี่น้องชมคลิปบรรยากาศประเพณีลอยกระทงเขาวงสวยมากนะครับผมอบอุ่นเสมอพี่น้องอำเภอเขาวงเฮานะครับพี่น้องผู้ไทยเขาวงเฮานายฮ้อยยางชมบรรยากาศแล้วก็ถือว่าโอ้ยคักขนาดปีนี้คนหลายเอานะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเพื่อร่ำเพื่อรวยนะครับความทุกข์เยอะได้ความไข้เยอะมีนะครับเพื่อลอยไปกับอ่ากระทงเนาะพี่น้องเนาะให้ได้โชคดีมีชัยเอาสำบายดีพี่น้อง